สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนวิชาภาษาไทยคุณครูสมใจค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสระใหม่กันอีกหนึ่งสระเลยนะคะ สระใหม่ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือสระอือค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ทำความรู้จักกับสระอือนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกกายบริหารสมองกันก่อนนะคะ พร้อมบริหารกันหรือยังคะ หันไปกันเลยค่ะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ จบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ลูกๆลองกลับไปฝึกร้องดูนะคะ แล้วฝึกท่าทางไปด้วยค่ะ ถือเป็นการบริหารสมองกันก่อนที่จะเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูสมใจจะพาลูกๆทุกคนไปทำความรู้จักกับสระอือกันค่ะ สระอือมีลักษณะยังไงกันนะ ไปกันเลยค่ะ ลักษณะของสระอือ สระอือ อ่านออกเสียงว่า อือ สระอือ เป็นสระเสียงยาว สระอือ วางอยู่บนพยัญชนะต้น และต้องมีออ่างตามมาด้วยเสมอ ต่อไปเรามาฝึกผสมคำสระอือกันนะคะ มอ อือ มือ กอ อือ กือ ลอ อือ ลือ ถอ อือ ถือ ดอ อือ ดือ ยอ อือ ยือ มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ อ่านว่า มือถือ ลูกๆก็พอที่จะรู้จักสระอือกันแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูสมใจมีเกมทายภาพสนุกๆมาให้ลูกทายกันค่ะ ช่วยกันตอบนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาภาพแรกกันเลยนะคะ ลูกๆคะ นี่คือภาพอะไรคะ อวัยวะภายนอก ไว้จับสิ่งของ อะไรเอ่ย ใช่ค่ะ มือค่ะ ต่อไปนี่ล่ะคะ ภาพอะไรเอ่ย สัตว์อะไรคะลูกๆ ใช่ค่ะ กิ้งกือค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพคนกำลังเอามือทำอะไรคะ ใช่ค่ะ ถือค่ะ นี่นะคะ ภาพนี้คุณครูเชื่อว่าลูกๆต้องรู้จักกันนะคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือกระบือ หรือว่าควายนะคะ ต่อไปค่ะ นี่นะคะ ไว้ใช้โทรหากัน อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มือถือ นั่นเองนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ อวัยวะภายนอกนะคะ อะไรเอ่ย ดูเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ สะดือค่ะ ยอดเยี่ยมกันมากเลยค่ะ ลูกๆคะ ทายถูกกันหมดทุกข้อเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกๆคะ สำหรับสระอือในวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัดให้ลูกๆกลับไปทบทวนความรู้กันนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เอาต่อไปนะคะ ลูกๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นนะคะ ลูกหน้ายี่สิบเอ็ดค่ะ หน้ายี่สิบเอ็ดนะคะ เขาบอกว่าทำอะไรคะ หัดอ่านแล้วก็ระบายสีค่ะลูก อ่า หัดอ่าน คำว่าอะไรคะ มือ มออือ มือ แล้วก็ลูกระบายสีมือด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะ ถือ ถออือ ถือ แล้วก็ระบายสีนะคะ ต่อไป ลือ ลออือ ลือ ระบายสีภาพนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนตามรอยแล้วหัดอ่าน มออือ มือ เขียนนะคะ เขียนให้มีหัวนะคะ สวยๆนะคะ ต่อไป ถออือ ถือ ลออือ ลือ ต่อไปนะคะ ที่เหลือลูกไปทำต่อนะคะ ต่อไป นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่าน คำว่าถือ บวกคำว่ามาก็อ่านว่า ถือมา ลูกก็มาเขียนให้ติดกันนะคะ เขียนให้สวยๆค่ะ ต่อไป มือบวกชาก็มาเป็นมือชา แล้วก็ดูภาพประกอบด้วยนะคะ มือชา ต่อไป ชูบวกมือก็ชูมือ เห็นไหมคะ ชูมือขึ้น ต่อไป ฝีบวกกับมือก็มาเป็นฝีมือ ฝีมือทำอะไรคะ ยิงธนู ต่อไป หาบวกกับรือก็มาเป็นหารือ นั่งปรึกษาหารือกันนะคะ ภาพต่อไปค่ะ โยงเส้น คำกับภาพที่มีความหมายตรงกัน คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ ตาจือลูกก็มาหานะคะ ตาจือภาพไหนคะ ลูกก็โยงมาเลยค่ะ โยง ต่อไป ฮือฮือ ภาพของเด็กผู้หญิงคนนี้ร้องไห้นะคะ ฮือฮือลูกก็ โยงมาเลย ต่อไป มีมือ ดูภาพมีมือลูกก็โยงมาเลยนะคะ ต่อไป สะดือ ลูกก็โยงเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปค่ะลูก หัดอ่านให้คล่องแล้วก็ระบายสีดวงดาวข้างล่างมีสามดวงนะคะ อ่านให้คล่องเลยนะลูกนะ แล้วลูกจะได้อ่านเก่งค่ะ ดูชะนี มีสะดือ ถือยามา ตาจือหา แล้วลูกก็ไปอ่านเองนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายแล้วนะคะ หาทางไปเที่ยวภูเขา โดยระบายสีเฉพาะช่องที่มีสระอือเท่านั้นนะคะ หาสระอือแล้วก็ระบายสีเลยลูก ถ้าสระอีไม่ต้องระบายนะคะ ทำง่ายๆทุกคนนะคะลูก ทำได้อยู่แล้วง่ายๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ลูกๆลองกลับไปทบทวนฝึกเขียนฝึกอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าลูกๆทุกคนเก่งนะคะ และก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ สู้ๆนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มือเสียงสระอือ มืออ่านมออือมือ มือมือมือสระอือร้องมออือมือ ลือเสียงสระอือลือ